24 สิงหาคม 2565 ดังนั้น นายประยุทธ์ จันทร์โอชา จงลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามหลักเกณฑ์แห่งรัฐธรรมนูญเสียแต่บัดนี้ และจงอย่าคิดสร้างสุญญากาศทางกฎหมาย ด้วยการประกาศยุบสภา ในขณะที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรยังไม่ได้ถูกประกาศใช้ อันจะเป็นการเปิดช่องให้บรรดาพลพรรคทรราชสามารถสร้างกฎหมายเลือกตั้งที่เอื้อประโยชน์ให้แก่พวกพ้องของตน ในการนี้เราราษฎรขอส่งสารไปยังประธานศาลตุลาการรัฐธรรมนูญ และตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ศาลมีคำวินิจฉัยประเด็นการนับระยะเวลาดำรงตำแหน่ง 8 ปีของนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ 2560 ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 24 สิงหาคม 2565 หาไม่แล้วขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2565 จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยแล้วเสร็จ เสียงของประชาชนคือบัญชาจากสวรรค์ บัดนี้ประชาชนได้ประกาศคำบัญชาที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญต่อหน้าพวกท่านแล้ว ขอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจงรับฟัง เราเหล่าราษฎรยังคงหวังว่าในจิตใจเบื้องลึกของท่าน และผู้สนับทรราชประยุทธ์จันทร์โอชาจะตระหนักดีว่า บัดนี้ ทรราชประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะสิ้นสุดสภาพความเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ 2560 แล้ว รวมถึงพวกท่านย่อมประจักษ์แจ้งถึงความไร้สมรรถภาพในการบริหารประเทศของทรราชผู้นี้ ทั้งความเป็นที่รังเกียจของประชาชนทั้งหลาย ซึ่งการปล่อยให้ทรราชผู้นี้ดำรงอยู่ในตำแหน่งต่อไป ย่อมเป็นชนวนแห่งความโกรธแค้นของและต่อต้านขนาดใหญ่ที่ย่อมเป็นภัยต่อพวกท่านเอง เราเหล่าราษฎรขอย้ำเตือนว่าพวกท่านอาจหวาดกลัวในอนาคตหรือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คุ้นเคย แต่หากพวกท่านไม่ยอมเปิดทาง และปล่อยให้ปัจจุบันถูกปกครองโดยอดีต สังคมนี้จะมีอนาคตต่อไปอย่างไร ขอบรรดาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้อยู่เบื้องหลังทรราชประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งหลายทรงรับฟังเสียงและข้อย้ำเตือนของประชาชนเถิด ทั้งนี้เราราษฎรขอประกาศอย่างหนักแน่นอีกครั้งว่า หลังจากวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ไม่ว่าทรราชประยุทธ์จันทร์โอชาจะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หรือศาลรัฐธรรมนูญ จะมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นประการใด แต่นับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2565 ประชาชนทั้งหลายจะถือว่าไม่มีนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอีกต่อไป และหากทรราชผู้นั้นยังอยู่ในตำแหน่ง ก็จะเป็นแต่เพียงนายกเถื่อน เป็นนายกนอกรัฐธรรมนูญเท่านั้น และคณะรัฐมนตรีที่ขึ้นต่อนายกเถื่อนผู้นี้ ย่อมมีสถานะเป็นคณะรัฐมนตรีนอกกฎหมายมิใช่คณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ 2560 ต่อไป เรา ราษฎร ขอประกาศท่ามกลางพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า หลังจากวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ถือเป็นวาระในการเตรียมความพร้อม ก่อนการเข้าสู่ห้วงเวลาแห่งการเลือกตั้ง เราขอส่งสารถึงสมาชิกรัฐสภา ขอให้รัฐสภาเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปรับลดอำนาจของวุฒิสภาในมาตรา 272 เพื่อตัดอำนาจวุฒิสภาในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้แล้วเสร็จก่อนการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง อันเป็นการปรับดุลยภาพแห่งอำนาจให้กลับคืนสู่ครรลองระบอบประชาธิปไตยที่พึงจะเป็นดั้งเดิม และเราราษฎรขอส่งสารถึงพี่น้องประชาชน ผู้รักในประชาธิปไตยทุกท่าน ขอพี่น้องประชาชนทั้งหลาย มองเห็นการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ในฐานะเป็นจุดเปลี่ยนของการต่อสู้ เป็นตัวชี้